ไวยากรณ์ถัดมานะคะ คือไวยากรณ์지만หรือแต่นั่นเอง ถ้าเป็นคำกริยาต่างๆ บอกสภาพกริยาแสดงอาการใช้지만ได้เลย ไม่ว่าจะมีตัวสะกดหรือไม่มีสะกดก็ตามไม่ต้องสนใจนะคะ ส่วนคำนาม ถ้ามีตัวสะกดจะใช้ e 지만นะคะ ดูวิธีการใช้อย่างเช่น 어려웠습니다 บวกกับ 재미있습니다 어려웠습니다 คืออะไร ยาก ยาก 재미있습니다 재미있었습니다 สนุก สนุกเลยอะ เวลาใช้คือยังไง 어려웠습니다 มาอย่างนี้เราตัดทิ้งไปเลย ไม่ใช้ เราใช้แค่นี้ 어려웠 ดังนั้นจึงมาเป็นแบบนี้ค่ะ what ตัวนี้ 어려웠습니다 คำหน้าคำกริยาจะมีตัวสะกดหรือไม่ก็ตามใส่ 지만ได้เลย จึงเป็น 어려웠지만 재미있었습니다 ยากนะ แต่ว่าสนุกมาก แต่ว่าสนุกนะคะคำนี้ ยาก แต่ว่าสนุก อ่ะประโยคต่อมา 이름은 모릅니다 이름 ชื่อ 은เน้นย้ำคำนามที่มีตัวสะกดนะคะ 모릅니다 ไม่รู้ ไม่รู้สิ ไม่รู้ ไม่รู้จักนะคะ บวกกับ 얼굴을 얼굴 หน้า หน้า หน้าตา 은ใช้ชี้คำนาม เพื่อเน้นย้ำนะคะ ที่มีตัวสะกดเนาะ 압니다 มาจากคำว่าอะไร 알다 รู้ หรือรู้จักนะคะ บวกกันแล้วเป็นยังไง 모릅니다 รากศัพท์ของมันคืออะไรคะ โม รือ ดาคำนี้เวลาใช้ก็ตัดดาออก มีตัวสะกดหรือไม่มีก็ไม่รู้ไม่สนใจใส่지만เข้าไปได้เลย ดังนั้นจะเป็นรูปนี้ค่ะ 이름은 모르지만 얼굴을 압니다 โอ้ชื่ออะไม่รู้หรอกนะ แต่ว่ารู้จักหน้าตาอยู่เหมือนกัน เคยเห็นหน้าแบบนี้นะคะ 이름은 모르지만 얼굴을 압니다 ไม่รู้อะว่าชื่ออะไรแต่เคยเห็นนะ เคยเห็นหน้าแบบนี้นะคะเป็นต้น ต่อมาประโยคตัวอย่าง 실례지만 실례하지만 ตัวนี้ขออภัยค่ะ เพิ่มฮาไปคำหนึ่ง มาจากคำว่า실례하다เป็นการขอโทษเมื่อเสียมารยาทอย่างเช่น ขออนุญาตสอบถามทางเขาอย่างนี้เป็นต้นนะคะ실례하지만 실례하지만 우체국이 어디입니까 ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ 지만 แต่ว่าเนาะ 우체국 คืออะไรอะ Post office ไปรษณีย์ ไปรษณีย์ e ใช้ชี้คำนามที่มีตัวสะกดเนาะ 어디 ที่ไหน 어디입니까 ที่ไหนหรอคะปึ๊บ 실례하지만 우체국이 어디입니까 ขอโทษนะคะ แต่ว่าไปรษณีย์อยู่ที่ไหนเหรอคะ นี่นะคะ ขอโทษนะคะ แต่ว่าไปรษณีย์อยู่ที่ไหนเหรอคะ ต่อมา 음식을 좋아하지만 자주 먹지 않아요. 음식을 음식 อาหาร 을 ใช้ชี้คำนามที่เป็นกรรมและมีตัวสะกดนะคะ 좋아하다 ชอบ 지만 แต่เนาะ 자주 บ่อยๆพูดช้าลงแล้วนะคะ พูดช้าลงแล้ว แต่ว่านักเรียนต้อง ถ้าจดไม่ทัน ย้อนกลับไปจดใหม่ทีละคำ คำศัพท์นะ จดใหม่ทีละคำ จะให้ดี ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าจะให้ดีให้จดใส่สมุดแยกไว้ต่างหากเพื่อง่ายต่อการท่องจำนะคะ ต่อมา ชาจู บ่อยๆ 먹다 กิน 지 않아요 ไม่ 음식을 좋아하지만 자주 먹지 않아요. ชอบอาหารนะ แต่ว่าไม่กินบ่อยๆ ทำไม กลัวอ้วน ชอบอาหารนะ แต่ว่าไม่กินบ่อยๆหรอกนะคะ ประโยคถัดมา 고향에 갔지만 부모님을 못 만났습니다. 고향, 고향 บ้านเกิด เอ ชี้สถานที่ 갔다 ไป 지만 แต่ 부모님 พ่อแม่ 을 ชี้กรรมนะคะ 못 ไม่สามารถ 만났습니다 พบหรือเจอ 고향에 갔지만 부모님을 못 만났습니다. ไปบ้านหรือกลับไปบ้านนะ กลับบ้านมา แต่ว่าไม่สามารถเจอหรือพบเจอพ่อแม่ ไปบ้านนะ แต่ไม่ได้เจอพ่อกับแม่ อาจจะยุ่งมาก เป็นต้นนะคะ ต่อมา 미국 사람이지만 한국말을 잘해요. 미국 อเมริกา 사람 คน 사람 มีตัวสะกดจึงใช้ 이지만 อย่าลืมนะคะ ต้องมี e ด้วยถ้ามีตัวสะกด คำนามเนาะคำนี้ 한국말을 한국말 ภาษาเกาหลี 을ชี้กรรม 잘해요 เก่ง 미국 사람이지만 한국말은 잘해요 เป็นคนอเมริกา แต่ว่าพูดภาษาเกาหลี ภาษาเกาหลีเนี่ยเก่งมาก ต่อมานะคะ 날씨가 흐리지만 비는 오지 않았습니다. 날씨가 날씨 อากาศ กาศนี้กาใช้ชี้คำนามที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ คือรือดา คลึ้ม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  지만 แต่ ฮือรือดารากศัพท์นะคะ ฮือรือดา พีฝน นึ่น ใช้เน้นย้ำคำนามที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ โอดา มา จีอานัสมิดา ไม่ 날씨가 흐리지만 비는 오지 않았습니다. อากาศครึ้มๆ แต่ว่าฝนไม่ตก ไม่ใช่ฝนไม่มานะคะ พี่กาโอดา แปลว่าฝนตกนะคะ อากาศครึ้มๆอยู่นะ แต่ว่าฝนน่ะไม่ตก แบบนี้ ต่อมา 감기에 걸렸지만 약을 먹지 않았습니다. 먹지 않습니다. 감기에 걸렸다 คำนี้ยาวๆมาหมดนี่เลยนะคะ แปลว่าติดหวัด เป็นหวัด เป็นหวัด 약 ยา 을 ชี้กรรม 먹다 กิน 지 않다 ไม่ 감기에 걸렸지만 เป็นหวัดนะ แต่ว่า 약을 먹지 않았습니다 ไม่กินยาหรอก ปล่อยนะคะ ปล่อยหายธรรมชาติ ปล่อยตาย อันนี้เป็นตัวอย่างประโยคของจีมันใช้ง่าย ฝึกใช้บ่อยๆนะคะ